สวัสดีครับ มีใครหายออกจากบ้านไหม
ฮะ
มีใครหายออกจากบ้านไหม
อะไรนะ
ลูกหายออกจากบ้านไหม
ไม่ค่ะ
จริงไหม ลูกอยู่ไหน ลูกสาวอยู่ไหน ไม่รู้เลยเหรอว่าลูกหาย
ไม่รู้เพิ่ง ออกมาลูกไปไหนอ่ะ
แล้วใครอยู่บ้านหลังนี้บ้าง
พ่อค่ะ
ไหนพ่อรู้ไหมน่ะ
พ่อนอนอีกหลังหนึ่ง
ลองเรียกพ่อมา ป้าผมเอาน้องมาส่ง น้องอยู่บนรถกับผม คุณแม่อย่าตีน้องนะ สัญญากับผมก่อน รู้จักผมอยู่ใช่ไหม พอดี น้องอ่ะ จะไปทัศนศึกษาน้องจำเวลาผิด น้องตื่นเต้นน้องอยากไปดูช้าง น้องก็เลยเดินไป น้องเดินออกจากบ้านไปแต่เนี้ย มีคนเห็นเขาก็เลยเอาน้องน่ะไปส่งที่ ปั๊มบางจาก เขาก็เลยประสานผมน่ะมาช่วย ผมก็เลยรับน้องมาอยู่บนรถ เขากลัวแม่ตีอย่าตีเขานะ สัญญาแล้วนะ มาลูกมา แม่ไม่ตี แม่สัญญากับพี่แล้ว แม่สัญญากับพี่ดุ๊กแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ครับ น้องชื่ออะไร
น้องน้ำค่ะ
ฮะ
น้องน้ำกันทราพร
น้องน้ำชื่อจริงอะไร อะไรนะ
กันทราพรชำนาญเนาค่ะ
กันชลพร
ธาราพรธาราพร
น้องธาราพร ชำนาญเนาอายุเท่าไหร่นี่
อายุตอนนี้8
8 ขวบ เรียนอยู่ตอนน้องหักนะ <laughs> ออกจากบ้านแม่นอนอยู่นี่ไม่รู้เลย
ไม่แม่เพิ่งเข้าบ้านมา
นึกว่าลูกนอนอยู่ข้างบน
ใช่ก็เห็นนอนอยู่ข้างบน
น้องอยากไปดูช้าง น้องตื่นเต้นจะได้ไปเที่ยว
ก็เลยมาถึงยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลย
<laughs> เห มือนเราตอนเด็กๆกันแหละ ไม่เคยเห็นช้างอยากไปเที่ยวนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
เหมือนกัน เข้าบ้านนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยว งั้นผมกลับก่อนนะ
ค่ะ
ครับ ครับ <laughs> น่ารัก